Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News 27 กันยายน 2565 ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ นายประเสริฐจันทรรวงทอง สส.นครราชสีมา และเลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงพรรคขนาดเล็กอย่างพรรคชาติพัฒนาและพรรคกล้า รวมพรรคเป็นพรรคชาติพัฒนากล้า เพื่อสู้ศึกเลือกตั้งว่า ตนมองว่าพรรคเล็กต้องหาวิธี แต่ขึ้นอยู่กับประชาชน ซึ่งทุกคนยอมอยู่ในสนามต่อสู้แต่พรรคเพื่อไทยไม่ประมาท ไม่ว่าพรรคเล็กหรือพรรคใหญ่เราจะทำอย่างเต็มที่ เมื่อถามว่าหลังจากนี้จะมีพรรคเล็กรวมพรรคอีกหรือไม่ นายประเสริฐกล่าวว่าทราบว่ามีหลายพรรคหารือกันอยู่บ้าง ทั้งนี้รัฐธรรมนูญกำหนดให้ใช้บัตร2ใบในการเลือกตั้ง และหารด้วย100 ทำให้จำนวนสสปาร์ตี้ลิสต์ต่อ1คนต้องใช้เสียง 300,000 กว่าคะแนน เป็นเรื่องที่หลายพรรคต้องคำนึงว่าจะอยู่รอดในสถานการณ์นี้อย่างไร มีกระแสข่าวว่าข้อเสนอฝั่งสร้างอนาคตไทยคือสมคิดต้องเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ประเด็นนี้ฝั่งไทยสร้างไทยยอมรับได้ไม่มีปัญหา แต่ต้องแลกด้วยเก้าอี้หัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยที่สุดารัตน์ต้องนั่งเก้าอี้ผู้นำพรรคประเด็นนี้สมคิดก็ไม่มีปัญหาช่วงโค้งสุดท้ายก่อนครบเทอมสภาผู้แทนราษฎรในทุกยุคสมัยมักมีการโยกย้ายถ่ายเทของบรรดาสสอดีตสสผู้สมัครสสเพื่อหาสังกัดใหม่หรือรักษาพื้นที่ในสังกัดเก่าจึงไม่แปลกที่พรรคการเมืองทั้งพรรคเก่าพรรคใหม่จะมีความเคลื่อนไหวปรากฏให้เห็นตลอดเวลาโดยเฉพาะพรรคน้องใหม่แม้ผู้นำพรรคแกนนำพรรคจะเจนจัดอยู่ในวงการเมืองมานานแต่คนการเมืองย่อมประเมินตัวเองออกอ่านหน้าไพ่ตัวเองขาดว่าจะมีศักยภาพสู้ศึกเลือกตั้งได้มากน้อยแค่ไหนมีโอกาสได้สสเข้าสภาสักกี่คนก่อนจะเคลื่อนองคาพยพลงสนามเช่นเดียวกับกรณ์ จาติกวณิชหัวหน้าพรรคกล้าเมื่อประเมินแล้วว่าแบรนด์พรรคกล้าโอกาสที่จะได้สสเข้าสภาแทบเป็นศูนย์กรณ์จึงไม่ลังเลที่จะหาหนทางใหม่เพื่อพาตัวเองไปให้ถึงเป้าหมายและมีที่ยืนทางการเมืองก่อนจะลงเอยกับสุวัฒน์ ลิปตพัลลภประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนาให้มาเป็นตัวชูโรงด้านเศรษฐกิจที่พรรคชาติพัฒนากรพเนจรยื่นข้อต่อรองกับพรรคน้องใหม่มาแล้วหลายพรรคแต่ดีลไม่จบเมื่อข้อเสนอบนโต๊ะไม่ลงตัวทว่าสุวัฒน์ซึ่งไร้ขุนพลด้านเศรษฐกิจแต่พอมีฐานเสียงที่จังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะในเขตเมืองชื่อของสุวัฒน์ยังพอขายได้จึงไม่แปลกที่กรจะยอมทิ้งพรรคกล้าที่ปั้นมากับมือมาจับขั้วกับสุวัฒน์ที่พอมีฐานเสียงอยู่บ้างแม้จะไม่มากมายแต่อย่างน้อยยังพอเหลือที่ยืนทางการเมือง โมเดลกรกับสุวัจน์จึงเป็นตัวตั้งต้นให้พรรคน้องใหม่ได้ควบรวมกันอีกในอนาคต ที่น่าจับตาความเคลื่อนไหวคือพรรคของสองสคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยกับเฮียกวงสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ประธานพรรคสร้างอนาคตไทยที่มีแนวคิดและแนวทางควบรวมพรรคเช่นกันว่ากันว่ามีความเคลื่อนไหวในการเจรจาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาสุดารัตน์สมคิดได้พบปะพูดคุยกันหลายครั้งโดยมีหมุดหมายเดียวกันคือการควบรวมพรรคไทยสร้างไทยพรรคสร้างอนาคตไทยแต่ยังไม่สามารถหาจุดลงตัวได้ ล่าสุดช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาสุดารัตน์สมคิดได้เปิดโต๊ะเจรจาอีกรอบทว่าประเด็นเนื้อหากลับวนลูปอยู่ที่เดิมเพราะต่างฝ่ายต่างรับข้อเสนอของอีกฝ่ายไม่ได้ความพยายามควบรวมสองพรรคนี้จึงวนอยู่ในอ่างไม่มีความคืบหน้าออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรม มีกระแสข่าวว่าข้อเสนอฝั่งสร้างอนาคตไทยคือสมคิดต้องเป็นแคนดิเดตนายกประเด็นนี้ฝั่งไทยสร้างไทยยอมรับได้ไม่มีปัญหาแต่ต้องแลกด้วยเก้าอี้หัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยที่สุดารัตน์ต้องนั่งเก้าอี้ผู้นำประเด็นนี้สมคิดไม่มีปัญหาสถานการณ์เหมือนทุกอย่างจะฉลุยแต่เงื่อนไขต่อจากนั้นได้ทำให้สะดุดหยุดนิ่งเพราะประเด็นที่ตกลงกันไม่ได้อยู่ที่เก้าอี้เลขาธิการพรรคเพราะทั้งสองสต้องการให้คนของตัวเองนั่งเก้าอี้นี้โดยสุดารัตน์เสนอผู้พันปุ่นนาวาตรีสิทธาธิวารีส่วนสมคิดเสนออุตมะสวนายนโดยยอมลดระดับจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค ประเด็นนี้จึงถูกแขวนเอาไว้เพราะต่างฝ่ายต่างยืนกรานยังเคลียร์กันไม่ลงช็อตต่อมาประเด็นสำคัญไม่น้อยไปกว่าเรื่องคนคือข้อตกลงเรื่องทุนการเมืองปรากฏว่าต่างฝ่ายต่างโยนกันไปมาอีกเช่นเคยเมื่อหลักคิดค่าใช้จ่ายเห็นไม่ตรงกันเมื่อฝ่ายหนึ่งเห็นว่าทุนที่ลงเรี่ยวแรงในการทำพื้นที่ก่อนหน้านี้ต้องเอามาคิดหักลบกลบหนี้ในการเริ่มต้นด้วยกันใหม่และหากจ่ายเกินไปก็ขอเบิกกลับคืนมาด้วยเพราะช่วงที่ผ่านมามีการจ่ายในการดำเนินกิจกรรมพรรค เดินสายลงพื้นที่ไปเยอะเจอประเด็นนี้เข้าไปจึงทำให้วงเจรจาควบทุนต้องยุติลงทันทีมาถึงจุดนี้แม้จะสะดุดหยุดพักการต่อรองกันไปแต่แนวทางควบรวมพรรคระหว่างสองสยังถือว่าไม่ปิดประตูตายเพราะต่างฝ่ายต่างรู้ถึงสถานการณ์ดีว่าหากแยกทางกันเดินโอกาสได้สสเข้าสภาจะเป็นยังไงหากรวมพลังกันกระแสชื่อชั้นสุดารัตน์สมคิดในทางการเมืองก็ยังพอขายได้ ระหว่างดีลนี้ยังมีแนวอยากร่วมของพรรคการเมืองที่มีสสอยู่ในสภาที่รอจังหวะขอผนึกกำลังเป็นพรรคสามสระหว่างที่เสียงระฆังสัญญาณลงสนามเลือกตั้งยังไม่ดังขึ้นยังมีเวลาให้คุณหญิงหน่อยและเฮียกวงจบดีลควบรวมไทยสร้างไทยสร้างอนาคตไทยให้ได้เพราะยิ่งเร็วยิ่งชัดเจนเท่าไหร่ย่อมมีโอกาสปั่นกระแสเป็นพรรคที่น่าลงทุนและน่าดึงดูดนักเลือกตั้งได้ไม่ยาก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ